สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเกมระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
เดี๋ยวดู สิบเอ็ด ผู้เล่นกันก่อนนะครับ เริ่มที่ฝั่งของทรูแบงค็อกกันก่อนนะครับ สี่ สาม สาม นะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ สี่ ห้า หนึ่ง ในวันนี้นะครับ
เริ่ม battle ครับฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพในรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศครับ แต่กลับมาอีกทีครับบอลของราชบุรีโอ้เก่าเลยครับ พลิกจังหวะนี้ของคาราบูเอปฐมชัยแทงทะลุมาเอาเลยครับไม่มีธงจังหวะนี้ speed ขึ้นมาทันอยู่แล้วครับซีเฟนรองจิวเสาในผ่านมาเสาได้ลูกนี้โอ้โหเจอเข้าด้านหลังแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยชาร์จไม่ทันอยู่แล้วครับ ไปทิ้งขึ้นมาก่อน พีรพัฒน์โนชยาพลิกจังหวะนี้ของวันเดอร์หลุยส์ผู้สินปล่อยเหมือนกันครับโอกาสของทางแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นมาตรงกลางมีเฮเบอร์ตี้ครับเข้ากลางมาแล้วขวาพิสตองโดปั๊มแล้วครับจังหวะนี้ปั๊มรอแล้วพิสตองโด ลูกนี้แต่งเข้าขวาแล้วซัดลูกเดียวโอ้โหเสาแรกครับยังไม่ผ่านกระบวน
โอ้โอกาสแรกของทิสซองโดนะครับ จะยิงที่เสาแรกครับ ยัง พุ่งไปปัดจังหวะนี้ได้สวยเลยครับ
เอาจ่ายลูกนี้ไม่ดีทศวรรษให้ต่อมาเฮเบอร์ตี้เข้าซ้ายยกต่อมาพื้นที่ว่างณัฐวุฒิโอ้โหเอากระโดดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ตกใต้คานเป่าปากเลยครับโอ้โห
โอ้โหกฤษณนนท์นะครับโอ้ตอนแรกจังหวะที่เข้าสกัดแล้วนี่เกือบจะเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับ แต่น้ำหนักเกือบจะเข้าประตูตัวเองไป
ณัฐวุฒิเจอฟิลิปติดไว้เลยครับเป็นคนที่สัมผัสแรกดีปล่อยไม่ได้ครับพยายามจะหาจังหวะบอลยกมาโอ้โหเข้าจุดโฟกัสซ้ายมง เอาอะไรครับมีจังหวะแหมปะทะกันจากข้างนอกนะครับ
อืม เหมือนผู้ตัดสินจะให้เป็นฟรีคิกของ แบงคอกในระยะที่อันตรายด้วยนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะข้างนอกที่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นดูครับ
โอ้โห
ปวีณวัฒน์ครับโอ้กอดเป็นรูปเป็นหลาเลยครับ โอ้พุทธินันท์จังหวะที่จะไปครับ อยู่ใน สายตาของผู้ตัดสินพอดีด้วยนะครับ แล้วก็ให้จังหวะนี้เป็นฟรีคิกของแบงคอก
เป็นฟรีคิกที่อาจจะไม่ต่างจากจุดโทษเลยนะครับคือต้องโฟกัสตั้งแต่กำแพงเลยครับ ซ้ายของเฮเบตตี้ปัดลูกเดียว มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากเฮเบตตี้เฟอร์นันเดสยิงทีมเก่าให้บียูขึ้นนำราชบุรีครับ
โอ้โห มีช่องแล้วเอาได้จริงๆครับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสครับหนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับทรูแบงคอกขึ้นนำราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับ ยิงแบบหักข้อแล้วเข้าแทบ
โอ้โหช่องนั้นพอดีครับ
โอ้โห ครับ พอทะลุมาได้นี่โอ้โหยังไงก็ ไปไม่ถึงจริงๆครับกำพล โอ้ยิงดีแล้วก็ น้ำหนักทิศทางมาทุกอย่างครับประตู หนึ่งศูนย์ มาแล้วครับในเกมนี้
โอ้จังหวะจับบอลไม่ดีครับโอกาสของทางแบงคอก สองคนแต่งเข้ากลางมาแล้วเปิดมาพื้นที่ว่างโอ้โหเติมมาเป็นแผงเลยครับวันเดอร์หลุยให้ต่อมาบอลเข้าซ้ายของพีรพัฒน์โอ้โห ตามบล็อกได้ทันครับสุดชิดเหมือนกันครับจังหวะของทางปวี
โอ้เซฟสำคัญของปวีเหมือนกันนะครับจังหวะที่ตามบล็อกจังหวะนี้ของทางพีรพัฒน์นะครับบอลนี่ครับทางซ้ายนี่ขึ้นมาเป็นชุดเลยครับ
ธนาเศรษฐ์เติม ฝากมาที่ฟิลิป แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับแบงคอกยูไนเต็ดนั้นนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับฝั่งของทีมเยือนราชบุรีเนี่ยมีการส่งไซมอนเดียนะครับ หมายเลขสิบนะครับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสเนี่ย ลงมาแล้วนะครับ
ปฐมชัย ขวาสุดไปที่ลองจิวดวงทางพีรพัฒน์นชยา ลองจิวฝากปฐมชัยยกต่อฟิลิปโรเลอร์จังหวะแรกหักแล้วไหลมาปฐมชัยได้ยิงลูกเอาโอ้โห น้ำหนักมันเบาแต่ว่าสุดท้ายในบอลมันเฉี่ยวเสาไปเหมือนกันครับ
โอ้เหมือนจะจังหวะเช็คแล้วกลายว่า เหมือนจะมองว่าบอลมันห่างประตูไปไกลนะครับแต่ดูจากภาพภาพเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะไม่ไกลมากนะครับฟิลิปโรเลอร์ครับ ย้อนขึ้นมาแล้วเนี่ยครับโอ้โหจังหวะมันไม่ได้ด้วยครับ
อือหือ โอ้แต่ทิศทางดีขึ้นนะครับจังหวะ จะเน้น cut back ครับเปิดกลับหลังเนี่ยครับ cut back อีกแล้วครับมาลูกนี้กฤษณะโดนซัดมาโอ้โหเสาแรกเราได้ซ้ำโดยไซบอนเดียลูกนี้อ๋อมีแล้วครับมีธงมาแล้วครับอือหือ
ยืนล้ำหน้าอยู่แล้วครับไซมอนเดียครับโอ้โหแต่ลูก ยิงของกฤษณนนท์นะครับสักครู่นี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟเหมือนกันครับไม่เป็นไรครับยังไงก็มี วี อาร์ ให้ให้ดูอยู่แล้วนะครับดูจังหวะยิงตรงนี้ก่อนครับจังหวะยิงแล้วโอ้โห
โอ้มีปกเกล้าอันนั้นอยู่ครับ
มีปกเก้าครับ แล้วเนี่ยครับ ปกเก้าคือตัวสุดท้ายนะครับที่ยังยืนอยู่ครับ โอ้โห
โอ้ถ้าเช็คแบบนี้ไม่ไม่น่ารอดครับ
เพราะว่า
นั่นไงครับสุดท้ายต้องให้ครับคือแบบนี้ไม่ไม่ต้องเดินไปดูได้เลยครับ
นี่ครับ ชัดเจนนะครับดูครับกฤษณนนท์นะครับยิงมาตรงนี้เนี่ยไมเคิลฟาวเคสการ์ดครับปัดทิ้งออกมาแล้วก็ไซมอนเดียที่ ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ยิงซ้ำเข้าไปครับหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะครับราชบุรีตามตีเสมอทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ
วันเดอร์ลุยส์เบิร์นออกมา ได้ทางฟิสตองโด เอาตัวรอดไปได้ครับฟิสตองให้เฮเบตตี้เข้าซ้ายปั่นลูกนี้ มันไม่หนีครับโอ้โห
ถ้าบอลนี่ออกซ้ายมากกว่านี้นี่น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้นะครับเฮเบอร์ตี้แต่ มีช่องให้แล้วด้วยครับ
ไหลกลับมาเฮเบตตี้เข้าซ้ายหาจังหวะยิงไม่ทันครับคืนกลับมาทศวรรษเปลี่ยนออกมาที่พีรพัฒน์โนชยาเล็งแล้วลองหยอดเข้ามาโหม่งทิ้งไปได้ปวีจังหวะสองทศวรรษแต่งเอ้าไปเข้าทางอีกทีหนึ่งทิ้งตัวจังหวะนี้ผู้สินให้ฟาวล์ครับ
โอ้โห ผู้เล่นของราชบุรีล้มตึงเลยครับเพราะว่าเสียฟรีคิกตรงนี้นี่ระยะอันตรายมากนะครับ เดี๋ยวดูนะครับโอ้โหจัดกำแพงตรงนี้ต้องต้องปิดกันให้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ จะยิงมุมซ้ายไปเลยหรือว่าจะขวาที่เปิดอยู่ครับเฮเบอร์ตี้
ทำเป็นเล่นไปนะครับ open play ยังไม่แผลงฤทธิ์ครับแต่ set play เนี่ยไปแล้วลูกนี้อีกทีนึงก็ชนคานครับโอ้โหปัดชนคานอะไรซ้ำเอาแล้วครับโอ้โหมาหรือเปล่าครับประตูนี้เอาจนได้ครับพีรพัฒน์โนชยาบียูแซงอีกแล้วครับสองต่อหนึ่ง
โอ้จังหวะตามมาเก็บตกได้ครับพีรพัฒน์จังหวะนี้โอ้โห ซ้ายของเฮเบอร์ตี้แล้วเนี่ยครับปัดแล้วชนคานแล้วแต่งมาของอานนท์นะครับแล้วพีรพัฒน์เข้ามาเสาสองครับยิงเข้าไปโอ้โห นี่ครับปัดไม่ออกนะครับจังหวะอานนท์ที่ตามเก็บมาเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นการไปส่งนะครับให้กับทางพีรพัฒน์
เปิดเข้าไปครับลองจิวอีจะสูงมงมาเอ้าต้องปัดโอ้โห จังหวะนี้ไปประมาทไม่ได้นะครับสปริงข้อเท้าเกือบไม่ทันเหมือนกัน โอ้เร่งใหญ่เลยครับคาราเวเปิดมาได้บอลด้วยโอ้โห
โอ้โห
สัมผัสแรกของอภิวัตรเพ็งประโคนนะครับเข้ากรอบด้วยครับ
โอ้เกือบไปเหมือนกันนะครับตรงนี้การเปิดเข้ามาอุรุนของราชบุรีครับเกือบได้ประตูตีเสมออีกครั้งหนึ่ง
คริสตองโดให้มาแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับแบงค็อกยูไนเต็ดโอ้สามารถที่จะเอาชนะแล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับ
ครับ